สวัสดีครับ วันนี้ คลิปนี้เราจะมาทำผัดเผ็ดหมูป่ากันนะครับ นี่ครับ วัตถุดิบของเราคือหมูป่า นี่ รูไหนก็จะ3รูขุมขนนะครับ ของแท้แน่นอน เป็นส่วน3ชั้น นี่3ชั้นติดหนัง หนังกรุบกรุบกรับกรับเลยนะครับเนี่ยแบบนี้ ไปเลยครับ นี่ครับ วัตถุดิบของเรา นี่ หมูป่าครับ ของจริงมันต้องสามรูครับ เขาเรียกว่า3รูขุมขน นี่หมูป่า มีพริกไทยอ่อน พริกแดงจินดา มะเขือเปราะ กระชาย ถั่วฝักยาวครับ พริกแกงเผ็ด กะทิ ใบโหระพา ใบมะกรูดครับ แค่นี้แหละครับ เดี๋ยวลงมือทำกันเลยนะครับ ครับ ทุกอย่าง หั่นสับเรียบร้อย นี่เตรียมพร้อมทุกอย่างแล้วครับ ทั้งผักทั้งหมู ไปรังสรรค์กันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกครับ ใส่กะทิ กะทิ เคี่ยวไปนิดนึงให้ร้อนๆก่อนนะครับ แล้วก็นี่ พริกแกงเผ็ดครับ ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะพูนๆนี่ เคี่ยวจนแตกมันเลยนะครับ ครับ กะทิแตกมัน ใส่ หมูลงไปเลย ครับ เดือด เคี่ยวไปจนสุกเลยนะครับ เดี๋ยวค่อยปรุง โอ้ ครับ เริ่มแห้งครับ นี่เลยครับ ใส่ มะเขือเปราะ นี่ มะเขือเปราะเริ่มสุกแล้วครับ น้ำก็เริ่มแห้ง ใส่ นี่ครับ ถั่วฝักยาวกับกระชาย ปรุงรสด้วย ผงปรุงรส 1 ช้อน ครึ่งหนึ่ง 1 ช้อนครึ่ง น้ำมันหอย ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำปลา ปรุงแล้วแต่ชอบเลยครับ เพิ่มความหวานด้วย น้ำตาลปี๊บครับ แล้วก็คน เติมน้ำเล็กน้อยครับ เสร็จแล้วเติมพริกไทยอ่อน รอให้สุกแป๊บหนึ่งนะครับ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายครับ โหระพา พริกแดง ใบมะกรูด ใส่ลงไปเลย นี่ครับ เสร็จเรียบร้อย หมูป่าผัดเผ็ด นี่ครับ ผัดเผ็ดกะทิ มาครับ ลองชิมกัน นี่ ความกรุบกรอบของหนัง จะโอเคหรือเปล่าครับ นี่ ไปครับ กรุบกรุบ หนังนุ่มมากครับ นี่ ลองชิมเนื้อดูครับ พร้อมกับ นี่ พริกไทยอ่อน ลองดูครับ จะเข้ากันไหม เนื้อก็ไม่ได้เหนียวครับ พริกไทยอ่อน สุดยอด นี่ครับ สมุนไพร จัดไป นี่ ชิ้นนี้ นี่ ไปครับ ครับ หนัง ดึงๆ นุ่มๆ